หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีค่ะ หุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่ 6 กันยายน พศ 2565 คลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนให้ซื้อหรือขายหรือให้ลงทุนแต่อย่างใด เป็นเพียงการวิเคราะห์หุ้นเท่านั้นนะคะ วันนี้ตลาดเซ็ตติดลบ 0.15 อยู่ที่ 1622.00 แนวรับจะเป็น 1613.20 แนวต้านจะเป็น 1635.78 ถ้าทะลุได้จะเป็น 1667.93 ค่ะ ไปดูเซ็ต50 เซ็ต50 ติดลบ 1.40 อยู่ที่ 982.59 แนวรับจะเป็น 978.49 แนวต้านจะเป็น 989.95 ถ้าทะลุได้จะเป็น 1006.27 ค่ะ กลับไป time frame 15 นาทีตามรูปแบบของหุ้นซิ่งดีฤทัยค่ะ ตัวที่ 1 FPI ราคา 3 บาท 88 สตางค์บวก 24 สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ FPI ก็เปิดกระโดดนิดนึงขึ้นไปที่ 3 บาท 82 สตางค์ แล้วก็เบรกจุดเดิมขึ้นไปสูงสุดที่ 3 บาท 92 สตางค์ ไซด์เวย์สะสมปิดเปิดลงมาปิดที่ 3 บาท 88 สตางค์ค่ะ ดูราย 1 นาทีก็จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก 4 แท่งสุดท้ายทำให้ FPI ปิดไม่สวยค่ะ ดู Time Frame Day ก็จะเห็นว่า ตรงนี้ก็เบรกจุดเดิมที่ 3 บาท 82 สตางค์ขึ้นไปยืนที่ 3 บาท 92 สตางค์ค่ะ ตรงนี้ก็มีวอลลุ่มเข้าด้วย อันนี้อยู่ในโซนเหนือน้ำนะคะ แล้วก็ FPI Overbought ไปแล้วค่ะ FPI เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ที่ผลิตจากพลาสติก ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 148 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 3 บาท 79 สตางค์ แนวต้าน 3 บาท 92 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 4 บาท 10 สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป CI ราคา 5 บาท 70 สตางค์บวก 35 สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ CI ก็หล่นลงมาก่อนที่ 5 บาท 30 สตางค์ จากนั้นก็ดันขึ้นไปรอบแรกที่ 5 บาท 55 สตางค์ ก็หล่นลงมาที่ 5 บาท 45 สตางค์ แล้วก็เบรกดันขึ้นไปสูงสุดที่ 5 บาท 80 สตางค์ แล้วก็หล่นลงมาปิดที่ 5 บาท 70 สตางค์ค่ะ ดูราย 1 นาทีก็จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก 3 แท่งสุดท้ายทำให้ CI ปิดไม่สวยค่ะ ดู Time Frame Day ของ CI ก็จะเห็นว่า ตรงนี้ก็พยายามจะเบรกที่5บาท75 สตางค์2รอบแล้วก็ไม่ผ่านค่ะ อันนี้ก็อยู่โซนเหนือน้ำนะคะ แล้วก็ Overbought ไปแล้วด้วยค่ะ CI เป็นหุ้นเทรนขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับให้บริการผลิตภาพนิ่งและภาพเคลื่อนไหวสำหรับสื่อโฆษณา ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 138 ล้านบาทค่ะ แนวรับ5บาท57 สตางค์ แนวต้าน5บาท80 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น5บาท90 สตางค์ค่ะ แต่ว่า CI มีข่าวว่าวันนี้วิ่งต่อ 4% เก็งรายได้ปีนี้โตถึง 20% ข่าวจากข่าวหุ้นค่ะ ตัวต่อไป กันกุล กันกุลราคา5บาท45 สตางค์บวก 20 สตางค์ค่ะ ไปตลาดแท่งนี้ กันกุลก็ดันขึ้นไปสูงสุดที่5บาท50 สตางค์เป็นกรอบบน แล้วก็ไซด์เวย์สะสมลงมากรอบล่างจะเป็น5บาท35 สตางค์ ท้ายตลาดดันกลับขึ้นมาปิดที่5บาท45 สตางค์ค่ะ ดูราย 1 นาทีของกันกุลก็จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก แท่งสุดท้ายทำให้กันกุลปิดเขียวค่ะ ดู Time Frame Day ของกันกุลก็จะเห็นว่า ตรงนี้ก็ลงมาตรงนี้ต่ำสุดที่4บาท90 สตางค์ แล้วก็ 3 แท่งนี้เป็น 3 แท่งกลับตัวค่ะ จุดเบรกก็จะอยู่ที่ จุดเบรกแรกก็จะอยู่ที่5บาท55 สตางค์ค่ะ กันกุลเป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตและจำหน่ายไฟฟ้า ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 880 ล้านบาทค่ะ แนวรับ5บาท35 สตางค์ แนวต้าน5บาท55 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น5บาท65 สตางค์ค่ะ ก็กันกุลก็เป็นหุ้น sideway นะคะ ก็เล่นในกรอบสั้นได้ค่ะ แต่ว่ากันกุลก็มีข่าวว่าคว้างานติดตั้งโซล่าเสาสัญญาณ AIS กว่า 100 เมกะวัตต์เป็นเวลา 3 ปี ข่าวจากข่าวหุ้นแล้วก็ทันหุ้นค่ะ ข่าวมาจากสองที่มา 2 แหล่งเลยค่ะ ตัวต่อไป True ราคา4บาท62 สตางค์บวก 8 สตางค์ค่ะ ไปตลาดแห่งนี้ True หล่นลงมาก่อนที่4บาท52 สตางค์เป็นกรอบล่าง แล้วก็ดันขึ้นไปสูงสุดที่4บาท68 สตางค์เป็นกรอบบน อันนี้ก็คือกรอบเล่นสั้นๆนะคะ แล้วก็หล่นลงมาไซด์เวย์สะสม แล้วก็ปิดที่4บาท62 สตางค์ค่ะ ดูราย 1 นาทีก็จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก แท่งสุดท้ายทำให้ True ปิดกระโดดนิดหนึ่งค่ะ ดู Time Frame Day ของ True ก็จะเห็นว่า ตรงนี้ก็เป็นหุ้นทรงกลับตัว ก็กรอบล่างข้างล่างจะเป็น 4 บาท 44 สตางค์ แล้วก็จุดเบรกก็จะอยู่ที่ 5 บาทถ้วนค่ะ ก็มาลุ้นกันว่าจะกลับไปยืนที่เดิมได้ไหม ถ้าทะลุ 5 บาทถ้วนได้ถึงจะเป็นหุ้นทรงกลับตัวชัดเจนค่ะ True เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารโทรคมนาคม ภาพรวมบริษัทขาดทุนแต่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 587 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 4 บาท 55 สตางค์ แนวต้าน 4 บาท 68 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 4 บาท 73 สตางค์ค่ะ แต่ว่า True ติดเครื่องหมาย CAXM วันที่ 8 แล้วก็มี Big Lot เข้าจำนวน 6 ล้านบาทค่ะ ตัวต่อไปทีม G ทีม G ราคา 5 บาท 60 สตางค์ บวก 50 สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ ทีม G ก็เปิดกระโดดแล้วก็ดันขึ้นไปสูงสุดที่ 6 บาทถ้วน แล้วก็ไซด์เวย์สะสมหล่นลงมา กรอบล่างจะเป็น 5 บาท 45 สตางค์ แล้วก็ไซด์เวย์สะสมมาปิดที่ 5 บาท 60 สตางค์ค่ะ ดูราย 1 นาทีก็จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก แท่งสุดท้ายทำให้ทีม G ปิดเขียวค่ะ ดู Time Frame Day ของทีม G ก็จะเห็นว่า นี้ก็เป็นหุ้นทรงกลับตัว ข้างล่างจะเป็น 5 บาท 5 สตางค์ จุดเบรกจะอยู่ที่ จุดเบรกก็จะอยู่ที่ 6 บาท 70 สตางค์ค่ะ อันนี้มันไกลไป จุดเบรกก็จะอยู่ที่ 6 บาท 70 สตางค์นั่นแหละค่ะ ทีม G เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับที่ปรึกษาด้านวิศวกรรมและสิ่งแวดล้อม ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 370 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 5 บาท 45 สตางค์ แนวต้าน 5 บาท 78 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 5 บาท 85 สตางค์ค่ะ แต่ว่าทีม G มีข่าวว่าเริ่มรับรู้รายได้จากโครงการติดตั้งและดำเนินระบบผลิตน้ำประปา มูลค่า 245 ล้านบาท หนุนงบไตรมาส 3 ปี 65 ข่าวจากข่าวหุ้นค่ะ ตัวต่อไป PSG ราคา 1 บาท 45 สตางค์ บวก 10 สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ PSG ก็หล่นลงมาก่อนที่ 1 บาท 34 สตางค์ แล้วก็ดันขึ้นไปรอบแรกที่ 1 บาท 44 สตางค์ แล้วก็เบรกจุดเดิมขึ้นไปปิดกระโดดที่ 1 บาท 45 สตางค์ค่ะ ดูราย 1 นาทีก็จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก 4 แท่งสุดท้ายทำให้ PSG ปิดกระโดดค่ะ ดู Time Frame Day ก็จะเห็นว่า ตรงนี้ก็ภาพรวมก็ยังถือว่า sideway อยู่ค่ะ แล้วก็เหมือนจะเป็นหุ้นทรงกลับตัวด้วย ข้างล่างจะเป็น1บาท31สตางค์ ข้างบนกรอบบนจะเป็น1บาท51สตางค์ค่ะ PSG เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับรับเหมาก่อสร้าง ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 305 ล้านบาทค่ะ แนวรับ1บาท39สตางค์ แนวต้าน1บาท51สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น all time high ค่ะ ตัวต่อไป Jazz ราคา2บาท40สตางค์ วันนี้ถือว่า sideway ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ Jazz ก็หล่นลงมา ต่ำสุดที่2บาท28สตางค์ แล้วก็ดันขึ้นไปสูงสุดที่2บาท42สตางค์ ถ้าตลาดหล่นลงมาปิดที่2บาท40สตางค์ค่ะ ดูราย1นาทีก็จะเห็นว่า มีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก แล้วก็2แท่งสุดท้ายทำให้ Jazz ปิดไม่สวยค่ะ ดู Time Frame Day ของ Jazz ก็จะเห็นว่า ตรงนี้ก็หล่นลงมาและหล่นลงมาต่ำสุดแล้วที่2บาท28สตางค์ ก็ลุ้นกันว่าจะ ดันขึ้นไปไหม หรือว่าจะ sideway สะสม หรือว่าจะหล่นลงมาต่อค่ะ Jazz เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารโทรคมนาคม ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 253 ล้านบาทค่ะ แนวรับ2บาท36สตางค์ แนวต้าน2บาท46สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น2บาท50สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป KWI ราคา4บาท64สตางค์บวก32สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ KWI ก็เปิดกระโดดขึ้นไปที่4บาท62สตางค์ แล้วก็หล่นลงมา sideway สะสมที่4บาท44สตางค์ แล้วก็ถ้าตลาดดันขึ้นมาปิดกระโดดที่4บาท64สตางค์ค่ะ ดูราย1นาทีก็จะเห็นว่า มีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก 2แท่งสุดท้ายทำให้ KWI ปิดกระโดดค่ะ ดู Time Frame Day ของ KWI ก็จะเห็นว่า ตรงนี้ก็ดันขึ้นไปกรอบถ้าจะเบรกก็จะ เบรกที่4บาท88สตางค์ก่อน ถ้าเบรกได้ต้านต่อไปก็จะเป็น5บาท10สตางค์ค่ะ ส่วนกรอบล่างก็จะเป็น ตรงนี้ตรงต้านตรงนี้พอดี4บาท24สตางค์ค่ะ KWI เป็นหุ้นเทรนขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เพื่อขาย ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 85 ล้านบาทค่ะ แนวรับ4บาท50สตางค์ แนวต้าน4บาท67สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น4บาท86สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป CKP CKP ราคา 5 บาท 25 สตางค์บวก 5 สตางค์ค่ะ ไปตลาดแท่งนี้ CKP ก็ sideway สะสมดันขึ้นไปสูงสุดที่ 5 บาท 25 สตางค์ แล้วก็ 5 บาท แล้วก็ลงมาที่ 5 บาท 20 สตางค์ค่ะ ท้ายตลาดก็ปิดที่ 5 บาท 25 สตางค์ค่ะ ดูราย 1 นาทีก็จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก 3 แท่งสุดท้ายทำให้ CKP ปิดเขียวค่ะ ก็ CKP เป็นหุ้นไม่ซิ่งนะคะ เป็นหุ้นค่อยๆขยับขึ้นก็เล่นในกรอบได้ค่ะ กรอบล่างจะเป็น 5 บาท 5 สตางค์ ส่วนกรอบบนจะเป็น ตรงนี้ 5 บาท 30 สตางค์ ถ้าผ่าน 5 บาท 30 สตางค์ได้กรอบต่อไปก็จะเป็น 5 บาท 50 สตางค์ค่ะ CKP เป็นหุ้นเทรนCKP เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตและจำหน่ายไฟฟ้า ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 70 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 5 บาท 15 สตางค์ แนวต้าน 5 บาท 29 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 5 บาท 41 สตางค์ค่ะ ตัวต่อไปเซลิก เซลิกราคา 3 บาท 10 สตางค์บวก 18 สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ เซลิกก็เปิดกระโดดนิดนึงขึ้นไปที่ 3 บาทถ้วน แล้วก็หล่นลงมาต่ำสุดที่ 2 บาท 94 สตางค์ แล้วก็เริ่มมาดัน sideway สะสมเริ่มมาดันตัวช่วงเที่ยง 15 แล้วก็ดันขึ้นไปรอบแรกที่ 3 บาท 8 สตางค์ แล้วก็เบรกจุดเดิมขึ้นไปปิดกระโดดที่ 3 บาท 10 สตางค์ค่ะ ดูราย 1 นาทีก็จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก 3 แท่งสุดท้ายทำให้เซลิกปิดกระโดดค่ะ ดู Time Frame Day ของเซลิกก็จะเห็นว่า อันนี้ก็เป็นหุ้นทรงกลับตัวค่ะ กรอบล่างจะเป็น 2 บาท 84 สตางค์ แล้วก็จุดเบรกแรกก็จะอยู่ที่ 3 บาท 50 3 บาท 60 สตางค์ค่ะ จุดตรงนี้เซลิกเป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับสินค้าอุตสาหกรรม ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 19 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 3 บาท 2 สตางค์ แนวต้าน 3 บาท 16 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 3 บาท 35 สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป Please ราคา 4 บาท 70 สตางค์บวก 48 สตางค์ค่ะ ไปตลาดแท่งนี้ Please ก็ดันขึ้นไปสูงสุดที่ 4 บาท 90 สตางค์ แล้วก็ sideway สะสมไหลลงมาต่ำสุดที่ 4 บาท 58 สตางค์ ถ้าตลาดดันกลับขึ้นมาปิดที่ 4 บาท 70 สตางค์ค่ะ ดูราย 1 นาทีก็จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก 2 แท่งสุดท้ายทำให้ Please ปิดกระโดดนิดนึงค่ะ ดู Time Frame Day ก็จะเห็นว่า ตรงนี้ก็ sideway สะสม อันนี้ขึ้นไปแล้วก็ ทิ้งแทรกก็ค่อนข้างน่ากลัวค่ะ ภาพรวมก็ยังถือว่า sideway สะสมอยู่ค่ะ อันนี้ก็ Please เป็นหุ้น ค่อนข้างซิ่งนะคะ Please เป็นหุ้นเทรนขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เพื่อขาย ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 65 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 4 บาท 61 สตางค์ แนวต้าน 4 บาท 80 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 4 บาท 90 สตางค์ค่ะ แต่ว่า Please มีข่าวว่า รับคืนกลับคืนสู่ความร้อน ราคา Please วันนี้ X 10.90% เพิ่มขึ้นจากปีก่อน กำไร 208 ล้านบาท ข่าวจาก หุ้นอินไซด์ค่ะ ตัวต่อไป เอลิน เอลินราคา 5 บาท 75 สตางค์บวก 30 สตางค์ค่ะ พอตลาดแท่งนี้ เอลินก็เปิดกระโดดขึ้นไปที่ 5 บาท 60 สตางค์ แล้วก็ดันขึ้นไปสูงสุดที่ 5 บาท 85 สตางค์ เดินลงมาต่ำสุดที่ 5 บาท 55 สตางค์ แล้วก็ ท้ายตลาดดันกลับขึ้นมาปิดที่ 5 บาท 75 สตางค์ค่ะ ดูราย 1 นาทีของเอลินก็จะเห็นว่า มีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก แท่งสุดท้ายทำให้เอลินปิดเขียวค่ะ ดู Time Frame Day ก็จะเห็นว่า ตรงนี้ก็ ลงมา sideway สะสม ข้างล่างจะเป็น 5 บาท 15 สตางค์ จุดเบรกก็จะอยู่ที่ 6 บาท 15 สตางค์ ถ้าทะลุได้ก็จะเป็น 6 บาท 80 สตางค์ค่ะ เอลินเป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เพื่อขาย ภาพรวมบริษัทขาดทุนแต่ไม่มีปันผล ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 30 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 5 บาท 60 สตางค์ แนวต้าน 5 บาท 85 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 6 บาทถ้วนค่ะ แต่ว่าเอลินติด Cash Balance T2 จะหลุดวันที่ 13 กันยายนค่ะ มีหุ้นที่ติดสแกนแต่ไม่ได้ลงก็คือ JDF เพราะว่าเขาติดสแกนไปแล้วค่ะ แล้วก็มี KCC SICT SST BRR แล้วก็ B ค่ะ กลุ่มนี้ก็ติดสแกนเหมือนกันแต่ที่ไม่ได้เอาลงก็เพราะว่า เข้าบวกเยอะเกินแล้วก็อยู่ในโซน overbought ด้วยค่ะ มีหุ้น Big Lot เข้าก็คือ Biotech Warrant 1 จำนวน 178 ล้านบาท Plan B จำนวน 37 ล้านบาท แล้วก็ Tiger จำนวน 26 ล้านบาทค่ะ มีหุ้นที่ติด Cash Balance 2 ตัวก็คือ ซิกที่ติดสแกนแต่ไม่ได้ลงเพราะเขาบวกเยอะเกิน แล้วก็มี Tiger ที่มี Big Lot เข้าค่ะ ติด Cash Balance T1 จะหลุดวันที่ 26 กันยายนค่ะ ตัวที่ติด Cash ก็จะมีซิกแล้วก็ไทเกอร์นะคะ ก็ไม่มีข่าวอะไรแล้ว หุ้นซิ่งดีฤทัยโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย วันนี้หนูพูดผิดประการใดก็ขออภัยพี่ๆทุกคนด้วยนะคะ